สวัสดีค่ะ ปิ๋มปิยธิดาศรีประเสริฐจาก ดับเบิลยู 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 ตู้แช่เพื่อการค้าไทย ดอท คอม สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาตู้แช่แข็งขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับแช่อาหารแช่แข็งหรือว่าแช่ไอศครีมต้องคลิปนี้เลยค่ะ เพราะตอนนี้ปิ๋มอยู่ที่หน้าศูนย์บริการและจัดจำหน่าย Sanden Intercool ภาคตะวันออก เพราะที่นี่เรามีสินค้าตู้แช่เพื่อการค้าทุกประเภทให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรตามความต้องการเลยค่ะ ครั้งนี้ค่ะปิ่มจะมาแนะนำน้องเล็กรุ่น SNR ศูนย์ศูนย์แปดห้า ที่เหมาะสำหรับแช่ไอศครีมกันบ้างค่ะ ตู้แช่แข็งรุ่น SNR ศูนย์ศูนย์แปดห้า ของ Sanden Intercool ตัวตู้มีขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการวางโชว์สินค้าบนเคาน์เตอร์ บานประตูกระจก สาม ชั้นมาพร้อมติดตั้งฮีตเตอร์เพื่อป้องกันฝ้าและไอน้ำเกาะ ตู้รุ่นนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบจุดห้า เซน ลึก หกสิบสามจุดห้า เซน สูง แปดสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ขนาดความจุอยู่ที่ สามจุดสามเก้า คิว หรือว่า เก้าสิบหก ลิตรค่ะ ตู้รุ่นนี้สามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ลบสิบแปด ถึง ลบยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ทำความเย็นด้วยระบบ No Frost ซึ่งเป็นระบบที่ไม่มีน้ำแข็งเกาะ ควบคุมความเย็นด้วยระบบ digital control มาพร้อมหน้าจอแสดงผลอุณหภูมิ และมีพัดลมกระจายความเย็นด้วยกัน หนึ่ง ตัวค่ะ ตู้รุ่นนี้มีชั้นวางให้ถึง สาม ชั้น สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ ที่สำคัญยังเป็นระบบระเหยน้ำทิ้งอัตโนมัติ ไม่ต้องคอยเทน้ำทิ้ง สะดวกสบายต่อการใช้งาน และยังรับประกันคอมเพรสเซอร์ยาวนานถึง ห้า ปีอีกด้วยค่ะ หรือคุณลูกค้าที่ไม่ได้นำไปแช่ไอศครีมแล้วก็สามารถนำตู้รุ่นนี้ไปแช่อาหารแช่แข็งก็ได้นะคะ เราสามารถออกแบบผลิตและติดตั้งสติกเกอร์ด้านบนหัวตู้ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจตู้แช่แข็งรุ่น SNR ศูนย์ศูนย์แปดห้า ของ Sanden Intercool ก็สามารถสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการเลือกชมสินค้าประเภทอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ตู้แช่เพื่อการค้าไทย ดอท คอม เรามีสินค้าตู้แช่ให้เลือกสรรมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ และสุดท้ายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจตู้แช่เพื่อการค้าไทยของเราด้วยนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ ข่าวสารดีๆ ให้คอยติดตามกันในเพจด้วย สำหรับวันนี้ปิ่มต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ